สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ Counterside นะครับ วันนี้ Counterside มีการอัปเดตใหม่นะครับ พี่ลุงก็เลยจะรีบมารีวิวให้ทุกคนดูก่อนเลยนะครับ พูดง่ายๆก็คือมายั่วน้ำลายทุกๆคนนะครับ ที่กำลังทำงานและกำลังเรียนกันอยู่นั่นเอง ก่อนอื่นนะครับ อย่าลืมช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับให้กับพี่ลุงใจดีด้วยนะครับ โอเค เราไปดูกันเลยนะครับ ว่าวันนี้มีอะไรใหม่ๆเข้ามาแล้วมันจะเป็นยังไงบ้างนะครับ เริ่มแรกนะครับก็คือตัวละครใหม่นะครับแหมตัวละครนี้เนี่ยเป็นตัวละครที่เป็น key man นะครับ keyword นะครับของสายจักรกลเลยนะนะครับ ใครที่เป็นแฟนๆสายจักรกลนะครับ ก็พลาดไม่ได้นะครับ จักรกลเนี่ยมีอัปเดตเพิ่มขึ้นมาสองตัวนะครับ ก็คือ Ifrit กับ a s t a c นะครับ โดยตัวที่มันโหดจริงๆเนี่ยก็คือ Ifrit นั่นเองเอาละครับ เราไปดูกันครับว่ามันโหดยังไง Ifrit นะครับเป็น unit ประเภทปะทะนะครับ ภาคพื้นสามารถโจมตีได้โดยรอบนะครับ ก็คือโจมตีตัวพื้นดินได้ตัวลอยบนอากาศได้นะครับ status นะครับ พลังชีวิตเนี่ย สองหมื่นแปดพัน แต่เดี๋ยวก่อนนะครับ ทุกคนอาจจะยังคิดว่า เฮ้ยทำไมมันน้อยจังครับพี่ลุง ตัวปะทะบ้าอะไรพลัง สองหมื่นแปดพัน ครับ เดี๋ยวไปดู skill นะครับ แล้วทุกคนจะเข้าใจนะครับว่าทำไมพลังมันถึงมีเท่านี้นะครับอ่ามาดูที่พลังโจมตีก่อนนะครับ พลังโจมตีก็คือ สี่พันแปดพัน นะ อันนี้ก็คือไม่น้อยนะ ก็ค่อนข้างจะโอเค พลังป้องกันนะครับ ก็อยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ ก็เกือบเกือบ หนึ่งพันสามร้อย ก็ดูเหมือนว่าพลังป้องกันจะค่อนข้างเยอะพอสมควรนะ มี critical หกร้อยนะครับ แล้วก็แม่นยำอีก เจ็ดร้อย นะครับ โอเคครับ ตรงนี้เนี่ย ทีนี้ทุกคนจำพลังชีวิต สองพัน สองหมื่นแปดพัน เอาไว้นะ เอาละครับ เราไปดู skill กันนะครับ การโจมตีพื้นฐานนะครับ จะยิงปืนกลนะครับ พูดง่ายๆคือโจมตีเป้าหมายหนึ่งตัวนะครับ แล้วก็โจมตีตัวที่อยู่หน้าสุด แล้วการโจมตีจะหยุดลงนะครับ หลังผ่านไป สิบสอง วินาที หรือเป้าหมายตายหรือว่าถอยห่างออกไป เจ็ด เมตรนะครับ skill นี้ก็การโจมตีพื้นฐานก็คือประมาณนี้ ไฮไลท์พิเศษนะครับ ก็คือ skill ติดตัวของตัว Ifrit นั่นเอง skill ติดตัวของ Ifrit เนี่ยจะสร้าง barrier นะครับ ซึ่ง barrier เริ่มต้นเนี่ยคือ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพลังชีวิตสูงสุดนะครับ แล้วก็จะต้านทาน damage หยุดนิ่งจาก skill พิเศษหรือ skill ที่ต่ำกว่านะครับ ตลอดเวลาที่ barrier คงอยู่นะ แต่เดี๋ยวก่อนนะครับ ไม่ได้เพิ่มแค่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับทุกคนลองดูนะครับ เมื่อเลเวลห้าแล้วนะครับ barrier เนี่ยจะครอบคลุมพลังชีวิตสูงสุด ร้อยเปอร์เซ็นต์ แปลว่าเลือดเมื่อกี้นี้ที่ สองหมื่นแปดพัน นะครับ จะบวก barrier ไปอีก สองหมื่นแปดพัน ครับ รวมแล้วเป็น สี่หมื่นหกพัน ครับทุกคน ลองลองคิดดูว่าถ้าตัวนี้นะครับใส่เซตเลือดเพิ่มขึ้นนะครับใส่เลือดสี่ชิ้นนะ เลือดอาจจะเพิ่มเยอะถึง สามหมื่นห้าพัน สามหมื่นห้าพัน บวก barrier ด้วยนี่ก็คือมีพลังประมาณ เจ็ดหมื่น ได้เลยนะ นะครับหรือพลังอาจจะเยอะกว่านั้นด้วยซ้ำนะครับ ถือว่าเป็นตัวที่ค่อนข้างจะ โหดใช้ได้เลยนะ นะครับ แล้วความโหดไม่ได้หยุดดูที่เท่านี้นะครับอันนี้ดูก่อนว่าอันนี้ skill นี้ทำให้รู้ว่าเอ้าเลือดก็ไม่น้อยนะครับตัวนี้ ทีนี้มาดู skill ต่อไปนะครับ skill นี้ตัวนี้เนี่ย จะเป็นการเพิ่มความแม่นยำนะครับ เมื่อเป้าหมายอยู่ใกล้นะครับก็จะยิ่งเพิ่มความแม่นยำมากขึ้นนะครับแปลว่าพวก ตัวแท้งสายหลบนะก็จะสู้กับตัวนี้ยากนิดนึงเพราะความแม่นยำจะค่อยๆเพิ่มขึ้นเนาะ แถมสร้าง damage เพิ่มขึ้นนะครับ ห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อ unit ประเภทตั้งรับนะครับ แล้วเมื่อ up level นะครับ ก็จะบวก damage ต่อพลตั้งรับไปเรื่อยๆนะครับตรงนี้เริ่มต้นที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหม พอบวกเป็นเวลสองเวลสามเวลสี่ก็กลายเป็นว่าจะสร้าง damage ต่อพลตั้งรับเพิ่มขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แค่นั้นไม่พอนะครับ พอเป็นเลเวลห้านะครับเพิ่ม damage กับพลปะทะอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แปลว่า ตัวนี้เนี่ยเมื่อเจอพลตั้งรับหรือพลปะทะก็ตามนะครับ จะทำ damage มากขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ทั้งสองคลาสเลยโหเป็นตัวด่านหน้าอย่างแท้จริง แล้วสุดท้ายนะครับก็คือ skill พิเศษของตัว Ifrit นะ skill นี้จะเพิ่มความเร็วในการโจมตีนะครับ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ทุกคน โอ้โห นานแปดวินะครับแล้ว cooldown เนี่ยยี่สิบห้าวิเอง นะครับ เวลาที่เรา up level เป็นขั้นห้านะครับ buff เนี่ยจะทะลุพลังป้องกัน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วย แปลว่านอกจากจะยิงเร็วแล้วเนี่ยยิงแรงขึ้นด้วยนะครับ โอ้ my god ไม่แปลกใจนะครับว่าทำไม ทางเซิร์ฟเกาหลีเนี่ยเขาถึงใช้ตัวนี้เนี่ยเป็นตัวแท้งตัวหลักกันนะ เอาละครับ แหมอธิบายไปขนาดนี้ก็คงรู้แล้วใช่ไหมว่ามันจะโหดขนาดไหน นะครับเดี๋ยวคืนนี้นะครับไปดูกันนะครับเดี๋ยวพี่ลุงรีวิวให้ดูนะครับเดี๋ยวคืนนี้เนี่ยถ้าใครแบบว่าได้อยู่ดูพี่ลุงนะก็เดี๋ยวไปเจอกันนะครับพี่ลุงจะกดสุ่มตัวนี้ออกมานะครับแล้วก็เดี๋ยวไปอัพให้ดูนะ แล้วก็เดี๋ยวจะไปรีวิวให้ดูกันทีเดียวเลยใน live คืนนี้นะครับ เอาละครับตัวต่อไปก็คือ a s t a c นะครับ a s t a c เนี่ยก็จะเป็น ตัวที่เป็นเครื่องอ่าเป็นจักรกลนะครับประเภทซุ่มยิงนะ นะครับเป็น unit ภาคพื้นนะครับแล้วก็โจมตี unit ที่อยู่บนภาคพื้นเท่านั้นนะครับ พลังชีวิตเนี่ย หมื่นห้าพัน นะครับพลังโจมตี ห้าพันห้าร้อย นะความแม่นยำก็คือ หนึ่งพันเก้าร้อย นะครับโดยปกติแล้วเนี่ยสายซุ่มยิงความแม่นยำจะค่อนข้างเยอะอยู่แล้วนะ นะครับพูดง่ายๆก็คือเป็นจักรกลสายซุ่มยิงตัวหนึ่งแหละ นะครับ skill พื้นฐานนะครับการโจมตีเนี่ย เป้าหมายหวังผลก็คือสองตัวนะครับ แล้วก็ตัวละครตัวนี้นะครับจะอยู่ที่จุดวางทัพของตัวเองเนาะ นะครับแล้วก็ยิงปืนใหญ่ไปนะครับ <coughs> สร้าง damage ให้กับ ตัวที่อยู่ไกลแล้วก็อยู่รอบๆเป้าหมายเป็นระยะนะ นะครับ มาถึง skill ติดตัวนะครับก็จะเหมือนกับอิฟรีตเมื่อกี้นี้เลยนะครับก็คือสร้าง barrier ให้ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ ที่เลเวลห้าเนี่ย barrier จะกลายเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ skill ติดตัวต่อไปก็คือ จะเพิ่มการโจมตีนะครับพื้นฐานนะครับ สองเปอร์เซ็นต์ ทุกครั้งที่โจมตีนะครับสูงสุดที่ สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือ buff พลังโจมตีนั่นเอง นะครับ การอัพเลเวลของ skill ติดตัว skill นี้นะจะเพิ่มพลังโจมตีด้วยนะครับ แล้วก็ที่เลเวลห้าเนี่ยจะเพิ่มความเร็วในการโจมตีเพิ่มขึ้นอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ สุดท้ายนะครับก็ยังเป็น skill ติดตัวอยู่นะครับ ซึ่ง skill ติดตัวนี้นะครับจะลดความเร็วในการโจมตีของเป้าหมายลง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สาม วินะครับ แล้วก็ที่เลเวลห้านะครับจะลดความเร็วในการโจมตีลง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะ ก็ถือว่าเป็นตัว sniper นะครับที่มี debuff นะครับลดความเร็วในการโจมตีลงนะ ก็เป็น sniper ที่ไม่แย่นะครับแต่ก็อาจจะไม่ได้โหดมากนะครับ หรือว่าถ้าใครเล่นแล้วแบบว่ามีสไตล์โหดๆเนี่ยก็อย่าลืมคอมเมนต์แชร์ให้กับพี่ลุงแล้วก็เพื่อนๆทุกคนนะครับด้วยละกันนะ นะครับ อ่ะเราไปดูกันนิดนึงแล้วกันนะครับ สำหรับตัวนี้นะ เดี๋ยวพี่ลุงเรียก หน่วยภาคพื้นดินออกมาก่อนนะครับแล้วก็เรียกตัวนี้ลงมาดูนะครับ <coughs> อ่ะเห็นไหมครับ เจ้าตัวนี้เนี่ยมันจะไม่เดินนะ มันจะ กลางมันจะอยู่อยู่กับที่นะครับแล้วก็ตั้งเป็นแบบ ตั้งเป็นฐานขึ้นมาแล้วก็ยิงแบบนี้เลยนะครับ โดยที่ โดยที่มันไม่ยิงตัวด้านหน้านะ <laughs> มันไม่ยิงตัวด้านหน้าครับทุกคน ไปยิงตัวหลังนะครับหรือไม่ก็ไปยิงตัวฐานนะถ้าพี่ลุงเข้าใจไม่ผิดนะ ตัวที่โจมตีอยู่ด้านหน้าไม่ยอมยิงนะครับพูดง่ายๆก็คือ ก็อาจจะเป็นตัวโจมตีฐานที่ดีอีกตัวหนึ่งเหมือนกันนะเออไม่ต้องเดินไปนะครับยิงฐานได้เลย แต่ตอนใช้จริงจะเป็นยังไงไม่รู้นะครับ รู้แต่ว่า unit ภาคพื้นดินกับ unit อากาศเนี่ยก็คือไม่โจมตีเลยนะโจมตีฐานอย่างเดียวเลยครับ แม่ เซอร์ไพรส์จริงๆนะครับตัวนี้ อ่ะส่วนอีกตัวหนึ่งนะครับก็คืออิฟรีตนะครับ เราไปลองดูกันนะครับว่าอิฟรีตเนี่ยจะเป็นยังไงจะดีหรือเปล่านะ ลงอีฟรีลงมาครับ นี่ บวก buff แล้วก็ damage เจาะทะลุป้องกันนะครับ โอ้ ยิงรัวเหมือนกันนะทำ damage ค่อนข้างรัวนะแล้วก็เร็วด้วยนะ อ่าแล้วก็หยุดแป๊บหนึ่ง หยุดแป๊บหนึ่งแล้วก็ทำ damage ต่อนะครับ แล้วก็ buff อ่า ลองดูนะว่าถ้าเกิดว่าไม่มีหน่วยรบ ภาคพื้นดินเนี่ยมีแต่หน่วยรบอากาศจะเป็นยังไงนะครับ อ่าก็จะยิงหน่วยรบอากาศด้วยนะครับอย่างที่เขาบอกว่ายิงได้ทั้งตัวภาคพื้นดินแล้วก็ตัวที่อยู่บนอากาศนะ เป็นไง ดูโดยรวมแล้วก็ถือว่าค่อนข้างดีนะ นะครับ skill ก็คือ buff buff ยิงทะลุป้องกันกับ buff ความเร็วในการโจมตีเพิ่ม นะครับแล้วยิงไปสิบสองวิก็จะหยุดแป๊บหนึ่ง แล้วก็ยิงใหม่ต่อ ยิงใหม่ต่อนี่ก็คือรัวๆเลยนะ damage ขึ้นรัวๆเลย <laughs> ดีแช่ชอบ เอาละครับนอกจากตัวละครตัวใหม่แล้วนะครับ ก็ยังมีอัปเดตใหม่ๆเพิ่มขึ้นมาอีกนะก็คืออัปเดตเรื่องของ ท้าทายนะครับมีท้าทายเพิ่มขึ้นมาสองอันนะซึ่งท้าทายสองอันนี้มาเป็นช่วงระยะเวลานะครับอันแรกเนี่ยจะเป็นตะเตรียมนวัตกรรมนะครับอันที่สองเป็นการค้นหาเครดิตของโคอี้ การค้นหาเครดิตของโคอี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับพอชนะแล้วเนี่ยเราก็จะได้เครดิต นะครับก็คือได้เงินนั่นแหละ นะครับ ถ้าเราเล่นไปเรื่อยๆนะเราก็จะ เรียกได้ว่าอันนี้เนี่ยสำหรับเหมาะสำหรับคนที่แบบเงินไม่พอเราก็จะมาฟาร์มเงินละกัน นะครับแล้วก็ผ่านสามดาวให้ได้เพื่อรับเพชรนะครับแหมอันนี้ก็ค่อนข้างค่อนข้างคุ้มอยู่นะ อีกอันหนึ่งนะครับก็คือตะเตรียมนวัตกรรมนะครับการตะเตรียมนวัตกรรมเนี่ย เราจะได้รับ item จากด่านนะครับก็คือ เอส โอ ซี ประสิทธิภาพสูงนะครับ ซึ่ง เอส โอ ซี ประสิทธิภาพสูงมีไว้ทำอะไร นะครับมีเอาไว้ครับอาวุธพิเศษนะครับ อ่าเดี๋ยวพี่ลุงให้ดูนะครับ พอเราได้ เอส โอ ซี ประสิทธิภาพสูงแล้วนะครับเราจะสามารถ craft อันนี้ได้เห็นไหม Alpha Trick แม่พิมพ์นะครับ ใช้ เอส โอ ซี คุณภาพสูง สี่ร้อย อันนะครับ ต่อการ craft หนึ่งครั้งนะแล้วก็ใช้อันนี้นะครับเสบียงวัสดุอุปกรณ์คุณภาพสูง หกร้อย อันใช้เงินอีกสองล้านห้านะครับทุกคน ทุกคนอาจจะบอกว่าโอ้โหมันแพงจังเลยครับพี่ลุง มันไม่แพงเท่าไหร่นะครับเพราะว่าในนี้เนี่ย น่าจะมีแค่อุปกรณ์ที่เป็นสีทองเท่านั้นนะ นะครับ ถ้าเป็นอุปกรณ์อันอื่นนะครับก็จะสุ่มเห็นไหม มีโอกาสที่จะได้แบบ อ่ามีโอกาสที่จะได้สีทองสีม่วง ใช่ไหม อันนี้นี่หนักเลยนะครับ ได้ทั้งแบบสีขาวสีฟ้าสีม่วง สีทองเห็นไหมแต่ว่าอุปกรณ์พิเศษเนี่ยมีแค่สีทองเดียวนะครับพี่ลุงก็เลยเดาว่าน่าจะได้แค่สีทองเดียวนะซึ่ง วัสดุเนี้ยไม่ใช่วัสดุอาวุธเนี้ยเป็นอาวุธพิเศษของประจำตัวของแต่ละคนนะครับอันแรกเนี่ยเป็นของเฉินเจียนะ นะครับสำหรับคนที่แบบ ต้องการจะเล่นเฉินเจียนะอันนี้ก็ถือว่าน่าจะเป็น buff พิเศษหรือว่าเป็น option พิเศษของอาวุธ ประเภทของแบบเขาเรียกว่าอาวุธประจำตัวนะก็น่าจะลอง craft ขึ้นมาดูนะครับ อันนี้เป็นอาวุธประจำตัวของเกเบรียลจุนนะครับอันนี้เป็นของโอแชรม อันนี้เป็นของคิมโซวอนนะครับและสุดท้ายของลีจินนะ เอาละครับสำหรับคนที่นึกภาพไม่ออกนะครับ ว่าแต่ละคนคือใครกันบ้างนะครับเดี๋ยวพี่ลุงพาไปดูนะ เฉินเจียเนี่ยทุกคนน่าจะรู้จักอยู่แล้วนะครับแล้วก็เกเบรียลจุนเนี่ยทุกคนก็น่าจะรู้จักใช่ไหม นะครับอันนี้คือเกเบรียลจุนนะครับแหม เป็นตัวประเภทฐานนะ อีกคนนึงก็คือนี่ไงเฉินเจียนะครับ แล้วก็คิมโซวอนก็คือน้องแว่นคนนี้นี่เองนะครับ เป็นตัวละครประเภทตัว R นะก็คือประเภท rare นะครับ ลีจินนะครับอ่า อาวุธเฉพาะของลีจินนะครับก็เป็นตัวละครประเภท เอส อาร์ เป็นสาย support นะครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือโอแชรม ก็จะเป็น unit ประเภท rare อีกเช่นเดียวกันนะครับผม สำหรับใครที่อยากจะปั้นนะครับ ตัวละครประเภทตัว rare เก็บไว้นะก็อย่าลืม craft อาวุธประจำตัวของแต่ละคนเอามาใช้แล้วกันนะครับ โอเคครับนะครับสำหรับ รีวิวนะครับ patch ใหม่นะครับสั้นๆนะก็จะประมาณนี้นะครับผม แล้วก็ที่เหลือเนี่ยก็จะมีเรื่องของการเพิ่มเนื้อเรื่องเสริมใหม่ด้วยนะครับ เป็นเนื้อเรื่องของยูมีนานะ ไปดูกันนะครับ เนื้อเรื่องเสริม แน่ จริงเหรอ reset เหรอ เฮ้ย reset เนื้อเรื่องเสริมใหม่ครับทุกคน ทำให้เราเนี่ยสามารถ ปลดล็อกของเพิ่มขึ้นได้นะครับ นอกจาก Delta เซเว่นแล้วนะครับยังจะมีการบริหารล่มสลายครับนี่อันนี้คืออันใหม่เลยนะ เฮ้ยอันนี้น่าสนใจนะครับ ก็คือเป็นการ reset เนื้อเรื่องเสริมทั้งหมดใหม่เลยนะ แล้วก็น่าจะเก็บ ไอเทมได้เพิ่มขึ้นนะครับ แล้วก็น่าจะได้เพชรเพิ่มขึ้นอีกรอบนึง แม่เป็นข่าวดีสำหรับสายฟรีจริงๆนะครับ แล้วก็ที่เหลือที่เพิ่มขึ้นมาก็จะเป็นพวกแพ็กเกจสรรหาพิเศษนะ นะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้นะครับ พี่ลุงก็พามาดู patch ใหม่ในวันนี้นะครับคร่าวๆก่อนเท่านี้แล้วกันนะ สำหรับคนที่อยู่ดูพี่ลุงเป็นประจำนะครับ คืนนี้ก็เจอกันใน live นะครับ แล้วก็เราจะมารีวิว อิฟฟลิตกันนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ก็อย่าลืมช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับพี่ลุงใจดีด้วยนะครับ ไปก่อนแล้วนะครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้า บ๊ายบาย